เออได้ยินบ่
เออได้ยินแล้วหมาทักมาล่ะ
เอามันทักน้ำอู้หมามันทักกูเสยวะแหกปากแล้วตัดจบ EP ที่10แล้ว ไปกันเลยจ้ะกูใช้เวลาตั้ง3 นาทีมึงกูต้องโดนแน่ๆป้าจับไอ้อ้าวซะงั้น วิธีสอนมารยาทเบื้องต้น
เนี่ยมันง่ายมากเลยเทน้ำมันลงไป
ไหนพี่ช่วยให้ผมดูเลยดิ
จุดไฟสิ แล้วก็ลูดไป
โอ้โหโคตรเท่พี่ไม่ไหม้มือพี่
เนี่ยไม่เจ็บมือหรอก ทำเป็นแอคทำเป็นแอค
พี่มันเกือบดีจริงๆนะพี่มันเกือบดีจริงๆอ่ะแต่พี่ควรใส่กางเกงอ่ะพี่รู้หรือเปล่าว่าประตูอัตโนมัติเนี่ยมันเจ็บแค่ไหนถ้าหากมันปิดอ่ะ
ดีจริงๆเลย
เป็นยามมันน่าเบื่อกูอยากไปตกปลาเหลือเกินโอ้ย
โอ้ยก็ดอกกินหอดเมียโว้ย
มึงบอกกูว่ามึงบอกมีเมีย
ปิดแม่งเลย
ริงกินกล้วย
มึงทำอะไรเฮ้ย
เฮ้ยมันนาน
มึงไม่มีสิทธิ์มากินกล้วยกู
มันนาน
กระโดดถีบขาคู่ไอ้เหี้ย
ผมว่าเหตุการณ์ดังต่อไปเนี้ยเนี่ยไม่ไปโรงพยาบาลไม่ก็ อ้วกออกมา นิ้วน้ำลายอ่ะเอาออกให้หน่อยพ่อ
โอเค อ้าปากกว้างๆเดี๋ยวหมอทำให้ อ้าปากกว้างๆหมอใช้สมาธิปะเนี่ย
อ๋อยอ่ะอ๋อยอ่ะ
ถ้าหากว่าหมอไม่มีสมาธิเนี่ยเอาหลุดมือได้นะลูก
เจ็บ หนูเจ็บอ่ะเจ็บมากเลย
ช้าๆลูกใจเย็นๆ
ไอชิบหายนั่นไงกูว่าละเมื่อมีผู้ร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขสักที
มีผู้ร้องเรียน ตัวใครตัวมันแหละกูไม่อยู่แล้ว
กูรู้แล้วว่าใครอยู่ไม่สุขไม่ใช่คนไอเวน
อันนี้ดันต่อไปก็อยู่ไม่สุขเหมือนกันเว้ยอยู่นิ่งๆเอามือคาดหลัง
จ่าครับจ่าอย่าล้วงก้นผม ชิบหายแล้ววันนี้กูได้คนล้วงก้นเพิ่มแล้วอันนี้ถ้าหาว่าใครไม่เจอกับตัวน่ะอย่าพูดเลยโคตรน่ากลัวเลยจานข้าวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะมาลงจานข้าวตู่โอ้ยแมลงสาบ ไอ้ชิบหาย
เฮ้
เมื่อกี้พูดถึงใครล่ะกูบินแล้ว
ย มันบินด้วยไอ้ชิบหายโอ้ฝนตกหนักพายุเข้าเลยเว้ย
ลมมันแรงลมมันแรง
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแป๊บๆวะ
เมื่อบทบาทมันไม่เข้าที่ไม่เข้าทางมันก็จะประมาณนี้แหละกูชักอยากกินขนมดิเว้ยหยุดนี่คือการปล้น
เอาดิคิดเงิน
เดี๋ยว กูเป็นแคชเชียร์เลยเนี่ย
คิดเงินสิคิดเงิน
กูมาปล้นเดี๋ยว
คิดเงินสิ
เมื่อคุณบอกแม่ว่าจะนอนเร็ว
โอ้ยจะหายแม่มา
นี่มันบอกว่ามันจะนอนเร็วไหนดูสิ มันน่าจะนอนจริงๆแล้ว นี่ไง
โอเคแม่ไปแล้วกูเล่นเกมต่อ
กูว่าแล้วไงกูว่า
ปัจจวั
เยี่ยวบิดไหวดูกูนะเองหมุนอย่างที่เจ้าแวบโอเคพี่อย่าลืม50
พี่เล่นอะไรของพี่เนี่ย โอเค
บาทค่าตัดต่อนะ
มึงทำได้เยี่ยงไรถามกูหน่อยเถอะวิธีการเปิดโค้งของคนทั่วไปอ่ะมันธรรมดาไปดูนี่นะครับผม นี่ไงแค่นี้เอง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงทำได้ไงเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกนะว่าอันต่อไปอ่ะมันแกล้งหรือมันตั้งใจอ่ะผมอยากรู้แค่นั้นแหละ
วิปครีมได้แล้วค่ะ
โอ้ยฟังสำเนียงโคตรกระแดกหูเอาวิปครีมเพิ่มหน่อยดิไม่จุใจเลยว่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ ไม่ต้องแดกเรื่องมากไอชิบหาย วันธรรมดากับกระต่ายหนึ่งตัว
กระต่ายบ้ายังคุณแม่บอกหามึงไหนมึงเล่นยังเนี่ย
นี่ไงโยนไป
โอ้ออนฮัดมึงเบิง
เดี๋ยว
นี่ไง
ส่งต่อ
เดี๋ยว
ปั๊บเขาให้เป็นจังได
โอ้โหโคตรเท่กูเท่วะ
มึงทำได้ไงเนี่ย ขอเฉียดมุกไปเกมหน่อยนะจ๊ะไดมันอยู่ไหนนั่นไงกูเห็นแล้วนี่ไง ตั้งก็ให้เป็นไงล่ะ
ไดยิ่งกูบักไดยิ่งกู
ชิบหาย <laughs> ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ยน่ารำคาญชะมัดอี
อ้าวชิบหายตากลัว
This is a magic <laughs> เขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่อยากรู้แค่ว่าเขาจะข้ามถนนยังไง
ดูมายากลกูด้วยเพื่อน
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
วิชาหายตัว
จะมาแบบ เดี๋ยวหายไปไหน
มึงไม่รู้หรอกกูอยู่ใต้รถสักคันนี่แหละ
มึงก็เทพเกินนะตาเนี้ยพอชวบนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับมาลูกพ่อแหม อย่างเท่อวดสาวไปหนึ่งดอก อย่าไว้ใจคนที่ไม่รู้จัก จริงๆนะ
นี่ไงพ่อหนุ่มดูนะ
โอ้ ขอบคุณครับโคตรเท่เลยเหมือนผมเป๊ะๆขอบคุณครับ
นี่คือลูกของหนูนะลูก แต่หนูจะไม่มีชีวิตต่อไป
อ่ะ กูทำบุญแป๊บ
โกรธบดขวดนม
ชีวิตแม่งเครียดๆอยู่โอ้ยเซ็งเว้ย
กูชักอยากกินนมเข้าไปแล้วนมกับกล้วยเนี่ยมันทำให้เดี๋ยว
นะ บางทีเรื่องส่วนตัวของคนอื่นก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ
โอ้ยวันนี้ทำไมมันเหนื่อยจังวะ เป็นไงอาบน้ำสบายดีไหม
โอ้ยคนกำลังแก้ผ้าอยู่ก็ไม่กวนดีนี่ไง
เป็นไง
กูก็คิดว่ามันจะหาเรื่องกันแท้ๆเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยหาเรื่องกันดีกว่าคิดว่าเจ๋งเหรอ
นี่คิดว่าตัวใหญ่จะเจ๋งเหรอ นี่ไหน แงบ
เต้นก่อนก็ได้
แงบ แงบ
แดดค่อยไปจบที่เตียงนะลูก กูหดยิ้มไม่ได้เลยเย้
โอ้ยแดดดีขาช่วยลงมาหน่อยค่ะ เนี่ยมันค้างกันอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยเอียงวะ ได กูถือให้
หวายเป็นไงอะโดนหลอก
อ้าว เดี๋ยว
<laughs> เป็นไงล่ะเปียกแน่นอนถ้าเอาลงมาได้เนี่ย
มึงหลอกกูติมึงหากูติ อ้าวได้
เอ๊ะ
อ่ะนี่ไป
ไอ้จัด
Women.
เพื่อนบ้านที่แสนดี แห่กำค่ำกำคืนกูก็มาในช่วงเวลานี้ ปิ้งปอง ว่าจะไหนที่นอนมีตั้งเยอะมานอนถังขยะไอเวนวิธีการขว้างไม้เทนนิสที่ถูกต้องมาดูกันเลยครับแบบแรกไม่ใช่อย่างนี้นะฮะโอ้ยไม่ได้เต็มเครียดแบบ
อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับมันต้องแบบนี้
นี่ไงหายไปตั้งลูกหายไปตั้งไม้เอาเป็นงี้แหละค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ แน่นี่ไงโอ้โหถนนที่108แหม ไม่เด็กแล้วนะเธอจำเพลงนี้ได้ไม่เด็กแล้วนะ แน่ดักแก่เฉย
เชื่อหรือเปล่าว่าคนผมอยากโศกเนี่ยถ้าหากว่าโต้ลมแค่แป๊บเดียวแม่งผมก็ตั้งนะโดยเฉพาะผมนี่แหละเฮ้ยอยากหล่อเว้ยนี่ไงตั้งเลยอย่างเท่
เนี่ยดูตากูบ้างเลย เว้ย จัดใจแวบหายไปทั้งผม
วิธีการเปิดหลังรถที่ถูกต้องของรถรุ่นใหม่
รุ่นใหม่รุ่นใหม่โว้ นี่ไงเซ็นเซอร์รับรองมันก็เปิดแค่ละแน่ไม่โดนกูได้ไอ้คนนี้ก็คันนี้เอ๊ะโคตรเท่เลย
แนวตากูบ้างละ กูก็ทำได้ ไม่ใช่รถนะ กูนี่แหละ เอาตรงนะ หลับหรือซ้อมตายเอาดีๆดูมันหลับดูมันหลับมันตั้งงี้เลยเว้ยโอ้โหแกต้นไม้ยังตั้งได้มึงหลับหรือซ้อมตายเดี๋ยวเอาดีๆเนี่ย เตรียมพร้อมนะมึงเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม Go to future let's go เพื่อนไปถึงฝันดวงดาวเซรามูนนะเพื่อน
จบคลิปอย่างนี้แหละ ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรายการของผมจะมีช่วงใหม่ในเวลานี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพูดย้ำทำไมวะลาก่อนจุกกู